ครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากเรื่องสงครามยูเครนที่เราหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นหลักในวันนี้นะครับเพราะว่าประเด็นที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มีสถานการณ์เกิดขึ้นเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเกิดกรณีที่มีโดรนของรัสเซียรุกล้ำน่านฟ้าของนาโตอีกครั้งหลังเพิ่งเกิดเหตุโดรนรัสเซียที่มีจำนวนมากถึง19ลำล้ำน่านฟ้าโปแลนด์เมื่อสัปดาห์ก่อนคราวนี้เกิดขึ้นกับโรมาเนียครับซึ่งเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต โดยกระทรวงกลาโหมโรมาเนียเปิดเผยเมื่อวานนี้ก็คือ14กันยายนนะครับว่าโดรนของรัสเซียนั้นล้ำน่านฟ้าของโรมาเนียซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการล้ำน่านฟ้าของนาโต เป็นการล้ำน่านฟ้าที่โรมาเนียเปิดเผยนะครับว่าโดรนของรัสเซียเข้ามานานถึง50นาทีครับก่อนที่โดรนของรัสเซียจะบินวกกลับไปโจมตีเป้าหมายในยูเครนซึ่งตั้งอยู่ติดกับโรมาเนียถ้าดูจากแผนที่เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าโรมาเนียเป็นประเทศที่ติดกับยูเครนโดยติดกับภาคตะวันตกของยูเครน เห็นไหมครับว่ามีลักษณะติดกันอยู่ โดยมีลักษณะคล้ายๆกับโปแลนด์ครับเพราะว่าโรมาเนียเนี่ยก็ลงมาอยู่ทางใต้ของโปแลนด์อีกทีแต่ว่าความแตกต่างก็คือยูเครนกับโปแลนด์เนี่ยติดกันทางภาคตะวันตกติดกันจริงๆเลยแต่ว่าโรมาเนียกับยูเครนเนี่ยจะมีส่วนที่ติดทางภาคตะวันตกของยูเครนค่อนมาทางใต้ ส่วนโรมาเนียจะอยู่ติดกับยูเครนในพื้นที่ทางตอนเหนือแล้วก็มีติ่งๆใกล้กับชายฝั่งของทะเลดำ โดยมีมอลโดวาที่คั่นกลางในตอนนั้นอยู่มอลโดวาเป็นประเทศที่ติดกับยูเครนแล้วก็เป็นประเทศที่ไม่ติดทะเลนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นเหตุการณ์โดรนที่รุกล้ำเข้ามาในผืนแผ่นดินของโรมาเนีย โดยรายงานระบุนะครับว่าเมื่อโรมาเนียตรวจจับการรุกล้ำของโดรนรัสเซียได้เมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ก็ได้ส่งเครื่องบินรบ F-16 บินขึ้นน่านฟ้าเพื่อตรวจจับโดรนดังกล่าวอย่างใกล้ชิดซึ่งสามารถระบุได้ว่าเป็นโดรนชนิดเจอรันของรัสเซียซึ่งเอาเข้าจริงโดรนนี้ก็คือโดรนชาเฮดที่รัสเซียได้มาจากอิหร่านนั่นแหละครับ เมื่อเครื่องบิน F-16 บินขึ้นเพื่อตรวจจับโดรนเหล่านี้กระทรวงกลาโหมโรมาเนียก็ยืนยันนะครับว่าได้ออกคำสั่งอนุญาตให้นักบินสามารถโจมตีโดรนของรัสเซียได้อย่างไรก็ตามสื่อท้องถิ่นของโรมาเนียรายงานว่าจากการประเมินแล้วการโจมตีโดรนดังกล่าวมีความเสี่ยงครับจึงตัดสินใจไม่ยิงโจมตีโดรนของรัสเซียจนกระทั่งโดรนเหล่านี้บินกลับเข้าไปยังฝั่งของยูเครน นี่เท่ากับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อวันที่10กันยายนเกิดเหตุโดรนของรัสเซียล้ำน่านฟ้าของโปแลนด์คำถามสำคัญในตอนนี้ก็คือนี่เป็นอีกครั้งที่รัสเซียตั้งใจส่งโดรนลุกล้ำน่านฟ้านาโต้หรือไม่ครับ กระทรวงกลาโหมโรมาเนียระบุนะครับว่าเราขอประณามอย่างแข็งขัน ต่อการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบของรัสเซีย พร้อมชี้ว่านี่เป็นความท้าทายใหม่ของความมั่นคงของภูมิภาค รวมถึงเสถียรภาพของทะเลดำ กระทรวงกลาโหมของโรมาเนียยังระบุอีกนะครับว่านี่เป็นเหตุการณ์อีกครั้งที่สะท้อนว่ารัสเซียขาดความเคารพต่อธรรมเนียมปฏิบัติต่อกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นการสร้างภัยอันตรายที่ไม่ใช่แค่พลเมืองโรมาเนีย แต่ยังเป็นเรื่องความมั่นคงของนาโต้ด้วย ขณะเดียวกันทางการโรมาเนียก็เรียกทูตรัสเซียเพื่อเป็นการประท้วงด้วย ท่าทีของชาติตะวันตกอื่นๆครับ เออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป เรียกการรุกล้ำของโดรนครั้งนี้ว่าเป็นการละเมิดต่ออธิปไตยของสหภาพยุโรป และเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหภาพยุโรป โดยย้ำว่าสหภาพยุโรปกำลังทำงานกับโรมาเนียและชาติสมาชิก เพื่อปกป้องอธิปไตยของสหภาพยุโรป ขณะที่ความคืบหน้าเหตุโดรนรัสเซียรุกล้ำโปแลนด์สิ่งที่ต้องจับตาก็คือโปแลนด์และนาโตจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อไปนะครับล่าสุดทางการโปแลนด์ประกาศอนุมัติให้กองกำลังของนาโตเข้าไปประจำการในโปแลนด์แล้ว โดยประธานาธิบดีโปแลนด์ได้ลงนามกับองค์การนาโตเปิดทางให้ทหารนาโตตั้งฐานที่มั่นภายใต้ปฏิบัติการชื่อ Eastern Sentry ครับปฏิบัติการนี้เป็นไปตามที่นายมาร์ค รุตเลขาธิการนาโตเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่านาโตจะเปิดปฏิบัติการดังกล่าวเพื่อตั้งฐานป้องกันชาตินาโตทางตะวันออก คำถามที่สำคัญก็คือปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Eastern Sentry เนี่ย ที่นาโตบอกว่าจัดตั้งขึ้นหลังจากที่ตัวรัสเซียลุกล้ำเนี่ย มันจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เรื่องนี้อาจจะ คุยกันในเชิงรายละเอียดยากพอสมควรนะครับเพราะว่านาโต้ก็ไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าให้พูดกันง่ายๆเนี่ยปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Eastern Sentry ที่นาโต้ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นความพยายามในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับชาตินาโต้ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกที่เราเรียกกันว่า Eastern Flank ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นหลังจากเผชิญกับภัยคุกคามใหม่ก็คือเรื่องของโดรนรัสเซียนะครับ ปฏิบัติการนี้จะเน้นการส่งกองกำลังทั้งทางบกและทางอากาศไปประจำการในประเทศแถบนั้น โดยมีการเปิดเผยว่าปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Eastern Sentry เนี่ย ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตร ทั้งเดนมาร์ก ฝรั่งเศสสหราชอาณาจักร และก็เยอรมนีนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของนาโต้ระบุว่าปฏิบัติการนี้จะวางแผนอย่างยืดหยุ่นยึดแนวทางตะวันออกยึดตั้งแต่แนวทางตะวันออกก็คือตั้งแต่บริเวณชาติบอลติกซึ่งอยู่ทางตะวันออกแต่ว่าค่อนไปทางเหนือ ไล่ลงมายังโรมาเนียบัลแกเรียซึ่งอยู่ในพื้นที่ค่อนลงมาทางตอนใต้ขนาดนั้นเลย จริงๆแล้วนาโต้ก็มีกองกำลังประจำการอยู่ในแถบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการจัดตั้งปฏิบัติการนี้ย่อมแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีทหารและก็ยุทโธปกรณ์เข้าไปประจำการมากขึ้นแม้ไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขที่แน่ชัดแต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหลังจากที่โดรนของรัสเซียรุกล้ำน่านฟ้าของโปแลนด์ซึ่งฝ่ายโปแลนด์เชื่อมั่นนะครับว่าโดรนที่รุกล้ำเข้ามานั้นเป็นการรุกล้ำเข้ามาของรัสเซียอย่างตั้งใจ ที่โปแลนด์ย้ำเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ในลักษณะที่ว่าเหตุโดรนรัสเซียที่รุกล้ำเข้าไปในน่านฟ้าโปแลนด์เนี่ย มันเป็นเหตุที่ผิดพลาดหรือเปล่าซึ่งท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกับที่ทางการรัสเซียออกมาพูดหรือว่าทางการเบลารุสออกมาพูดก่อนหน้านี้นะครับว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจ แต่กลายเป็นว่าโปแลนด์ก็ยังย้ำนะครับว่าสำหรับโปแลนด์จากการประเมินข้อมูลต่างๆแล้ว นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญครับ นายกรัฐมนตรีโดนัลด์ ทัสก์ของโปแลนด์ตอบโต้ประธานาธิบดีทรัมป์บอกเลยนะครับว่าเราก็คาดหวังเหมือนกัน ว่าเหตุโดรนที่เกิดขึ้นที่โปแลนด์เนี่ยมันจะเป็นความผิดพลาด แต่สำหรับโปแลนด์จากการประเมินทุกอย่างแล้ว เขายืนยันว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาด นี่ก็เป็นการตอกย้ำของฝ่ายโปแลนด์นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความ ตั้งใจของฝ่ายรัสเซียทีนี้ต้องดูกันต่อแล้วครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับโรมาเนียเนี่ย จะถูกประเมินว่าเป็นความตั้งใจอีกครั้งของรัสเซียหรือไม่ เพราะว่ากรณีโปแลนด์เนี่ยฝ่ายโปแลนด์หรือแม้กระทั่งชาตินาโต้ก็มองแล้วนะครับว่านี่เป็นพฤติการที่รัสเซียตั้งใจที่จะส่งโดรนล้ำเข้ามาจะหยั่งเชิงจะลองใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือส่งเข้ามาแล้วก็จะได้รู้ว่าท่าทีตอบสนองของชาตินาโต้ของโปแลนด์เป็นอย่างไรทั้งการตอบสนองในเชิงยุทธวิธีมีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบไหนอย่างไรยุทธการที่เกิดขึ้นหลังจากพบว่ามีอากาศยานลุกล้ำน่านฟ้าเป็นอย่างไรก็ได้เห็นแล้วขณะเดียวกันก็เป็นการลองใจ อย่างเชิงว่าชาตินาโต้จะมีมาตรการตอบโต้รัสเซียมากน้อยแค่ไหนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยอันนั้นคือกรณีที่เกิดขึ้นกับโปแลนด์คำถามคือแล้วกรณีที่เกิดขึ้นอีกครั้งกับโรมาเนียครั้งนี้หลายฝ่ายมองว่ามันมีลักษณะของการ บินอ้อมเพื่อไปโจมตียูเครนจริงๆคืออาจจะไม่มีเป้าหมายในเชิงของการรุกล้ำน่านฟ้าโรมาเนียขนาดนั้น แต่ใครจะรู้เป้าหมายที่แท้จริงล่ะครับแล้วก็ใครจะคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญนาโต้จะคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่โรมาเนียจะคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ ถ้านาโต้และโรมาเนียไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญคำถามคือมาตรการตอบโต้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ ก็ต้องชวนติดตามดูนะครับว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.